แรงด้วย ประหยัดด้วย เออ ก็ดีดิ รถมือสองชี้ชัดจัดเต็มโดย เอ็ม ยูสไมล์คาร์ วันนี้ผมมากับ Nissan Almera เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ Turbo มีอะไรดี มีอะไรด้อย แล้วมันเหมาะกับการใช้งานคุณหรือเปล่า ไปชมกัน จุดเด่นอย่างแรกนะครับ คือเรื่องสมรรถนะการขับขี่อัตราเร่งทันใจมาก เรารู้กันอยู่แล้วว่า Eco Car เนี่ยประหยัดน้ำมัน แต่ Nissan Almera ให้ Turbo มาด้วย ดังนั้นการขับขี่ของคุณจะสนุกมากขึ้น อัตราเร่งดีขึ้นนะครับ ไม่ต้องบ่นว่าอืดอีกต่อไป อย่างที่สองก็คือเป็นรถรุ่นที่ให้ออปชันมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจ keyless นะครับ กดปุ่มสตาร์ท และที่สำคัญก็คือมีกล้องมองรอบคันด้วย เออ ซึ่ง Eco Car ไม่ค่อยให้มานะครับ แต่รุ่นนี้มีกล้องมองรอบคันให้ด้วยโคตรดีอะนอกจากกล้องรอบคันที่ทำงานร่วมกับหน้าจอเครื่องเสียงแล้วนะครับ ก็ยังสามารถเชื่อมต่อ Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี อะไรทุกอย่างได้นะครับ แล้วก็control เครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยรับโทรศัพท์ผ่านพวงมาลัยได้หมดเลย ระบบแอร์นะครับก็เป็น auto นะครับ สามารถเซตอุณหภูมิแล้วก็กด auto ได้เลย มันก็ทำงานเองเห็นไหม Power Outlet ให้มา หนึ่ง จุดนะครับ แล้วก็มีที่เสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้ที่คอนโซลหน้ามีที่วางของแบบลึกๆให้ พักแขนกลางนะครับ เปิดขึ้นมาก็มีที่เสียบ ยู เอส บี ชาร์จไฟได้อีกหนึ่งจุด ส่วนที่นั่งด้านหลังนะครับ ก็มีที่เสียบชาร์จไฟให้อีกหนึ่งจุด พูดง่ายๆว่ารถรุ่นใหม่นะครับ จุดชาร์จไฟชาร์จโทรศัพท์ก็ต้องเยอะเอาไว้ก่อน มีคนเขากล่าวกันว่านะครับเรือนไมล์รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สวยโคตรๆนะครับในกลุ่ม Eco Car ด้านขวานะครับ สังเกตจะเป็นแบบเข็มความเร็วนะครับ แต่ด้านซ้ายหน้าจอดิจิตอลตรงนี้จะสามารถประมวลผลและรายงานผลและตั้งค่าได้เยอะมากๆนะครับ แบบเต็มระบบเลยอ่ะให้ดูนะครับ สามารถดูเรื่องของ Entertainment เครื่องเสียงนะครับ หรือว่าข้อมูลการขับขี่ต่างๆ เลือกดูได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาในการขับขี่การกินน้ำมันเฉลี่ยต่างๆ นานานะครับ หรือมาดูข้อมูลการขับขี่แบบละเอียดเลยก็ได้เป็นทริปที่เราเซตไว้นะครับ แล้วก็มีระบบช่วยในการขับขี่ป้องกันการชนทางด้านหน้าไหมอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นเท่าไหร่นะครับ ความเร็วที่ใช้ปัจจุบันยังไง หรืออยากจะตั้งค่าอะไรบ้าง ตั้งค่าของ traction control ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีไหม หรือระบบผู้ช่วยในการขับขี่คือเรื่องความปลอดภัยนะครับ ระบบเบรกฉุกเฉินเวลาที่เราเข้าใกล้ด้านหน้ามากเกินไปมันช่วยเบรกเองนะครับ หรือระบบช่วยจอดนะครับ เตือนว่าด้านหลังมีอะไรที่เคลื่อนไหวตัดหน้าตัดหลังนะครับ เผื่อว่าเราจะชนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เตือนต่างๆนานา เฮ้ย มันตั้งค่าได้เยอะมากๆนะครับ บอกแล้วว่ารุ่นนี้สุดยอดจริงๆ ตั้งค่ารถยนต์ ตั้งค่าการบำรุงรักษา การเปิดไฟหน้า การล็อก การต่างๆ นานา โอเค โคตรละเอียดอะซึ่งเอกลักษณ์ของ Nissan Almera ก็คือความกว้างใหญ่ นั่งสบาย รุ่นนี้ก็ยังคงเช่นเดิมนะครับ ภายในกว้างมาก เห็นไหม ภายในต้องบอกว่าดีไซน์มาลงตัวนะครับ คอนโซลหน้าเนี่ยก็ให้ลักษณะนวมหุ้มคาดกลางสีเบจมาด้วยนะครับ ก็เป็นลักษณะ soft touch แตะไปแล้วก็นุ่มนิดๆนะครับ แต่คันนี้ลูกค้าเดิมแต่งเบาะหนังมาเพิ่มนะครับทำให้ดูสวยดูดีดูมีราคามากขึ้นนะครับ โอเค ส่วนเบาะหลังก็นั่งโอเคนะครับ กว้างนี่ดูช่วงเข่ากว้างจริง เรื่องที่น่าเสียดายสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็คือด้านหลังเนี่ยหมอนหัวเนี่ยปรับสูงต่ำไม่ได้นะครับ แล้วก็พักแขนกลาง รุ่นเดิม Almera เคยให้พักแขนกลางมามีที่วางแก้วน้ำแต่รุ่นใหม่นี้ไม่มีให้แล้วนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับ กลายเป็นว่าด้านหลังก็ต้องมาวางแก้วน้ำที่ข้างประตูแทนนะครับ ซึ่งถ้าใครดูแล้วนะครับ รู้สึกว่าชอบใจรถรุ่นนี้นะครับ ผมอยากจะชวนไปตรวจสอบคุณภาพของรถคันนี้ด้วยกันต่อนะครับ รถมือสองคือของใช้มาแล้ว ยังไงคุณต้องตรวจสอบคุณภาพให้ได้รถที่ดีไปใช้งานนะครับจำไว้ โครงสร้างก่อนเลยนะครับน็อตฝากระโปรงหน้าซ้ายไม่ขยับ หน้าขวาไม่ขยับ แก้มซ้ายไม่ขยับ แก้มขวาไม่ขยับ ซีลเบ้าโช้คจุดอาร์คซ้ายเดิม ขวาก็เดิม หัวแชสซีฝั่งขวาเดิม ไม่มีดุ้งไม่มีดัด ฝั่งซ้ายก็เดิมเช่นกันครับผม คันหน้าจุดอาร์คคมชัด รูกลมคมชัด สติกเกอร์อยู่เป๊ะ สติกเกอร์ใต้ฝากระโปรงหน้าเดิม ซีลตะเข็บเส้นนูนฝากระโปรงหน้าตรงคมชัด หน้าเดิมล้านเปอร์เซ็นต์ ซีลประตูหน้าขวาเดิม ซีลประตูหลังขวาเดิม ซีลประตูหน้าซ้ายเดิม ซีลประตูหลังซ้ายเดิม น็อตบานพับประตูหน้าขวาเดิม หลังขวาก็เดิม บานพับประตูหน้าซ้ายก็ไม่เคยขยับ หลังซ้ายก็เดิมๆไม่ขยับเช่นกัน โครงสร้างจอประตูเดิมๆนะครับ เส้นสายคมชัดได้แนวตรง จุดอาร์คต่างๆนะครับ ประตูหลังซ้ายนี่จุดอาร์คอยู่ครบเรียงตัวสวยนะครับ โครงสร้างไม่เคยมีการเคาะ ไม่เคยดัด ไม่เคยดุ้ง ไม่เคยโป๊ตกแต่งนะครับ อย่างนี้ก็คือเดิมแน่นอน เช่นเดียวกันครับ ฝั่งขวานะครับ โครงสร้างเส้นสายต่างๆ ก็มีความคมความชัด ไม่มีบวม ไม่มีโป๊ตกแต่งนะครับ ไม่มีการเคาะดัดดุ้งนะครับ จุดอาร์คต่างๆนะครับ ประตูหลังขวาที่เป็นโครงสร้างหลักก็เดิมนะครับ หน้าขวาก็เดิมนะครับ น็อตฝาท้ายครับ ขวาเดิม ซ้ายก็เดิมนะครับ รางน้ำหลังซ้ายนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ เดิมๆ หลังขวานะครับ รอยต่อก็เรียบร้อยเดิมโรงงานเลย จุดสปอตฝาท้ายนะครับ แล้วก็ซีลฝากระโปรงท้ายก็ตรงคมชัด พื้นยางอะไหล่นะครับ เดิมๆ ไม่เคยมีชน ไม่เคยมีดึงบอดี้นะครับ จุดอาร์คทุกอย่างเดิมหมด ด้านใต้รถนะครับ ก็ไม่เคยถูกกระแทกยางอะไหล่นะครับ แล้วก็ไม่มีสนิมเลยอ่ะ ลูกค้าดูแลดีดี เรื่องที่สองเป็นเรื่องของกรรมสิทธิ์การโอนนะครับ ทะเบียนรถขขแปดห้าสองสองนคร ตรง เลขตัวถังนะครับ เอ็ม เอ็น ที บี เอ เอ เอ็น หนึ่ง แปด แซด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า สอง เก้า หนึ่ง อ่ะมาดูเลขตัวถังในเล่มก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันตรง แน่นอนนะครับตรวจสอบกับแผ่นเพลทอีกทีนึงนะครับเก้าสองเก้าหนึ่งเห็นไหมครับอันนี้ก็คือตรงแผ่นเพลทจำเป็นต้องมีนะครับถ้าคุณซื้อรถไม่มีแผ่นเพลทจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับระวังนะฮะ เอกสารของรถคันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับโคตรจะครบนะครับคู่มือการใช้งานรถคู่มือต่างๆทุกอย่างครบมากๆนะครับแล้วก็ book service การเข้าเช็คระยะเนี่ยครบทุกครั้งนะครับภาษีต่อให้เป็นปีสองห้าหกแปดเรียบร้อยแล้วต่ออีกทีเมษาปีหน้าเลยนะพรบก็ต่ออีกทีมกราปีหน้าโอ้โหแจ่ม วันนี้วันที่สิบกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับเลขไมล์รถคันนี้อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรลูกค้าเข้าศูนย์ครั้งสุดท้ายก่อนที่ผมจะไปซื้อมานะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสามก็คือเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับที่เลขไมล์ สามหมื่นสามร้อยแปด กิโลเมตรตอนนี้ก็วิ่งมาได้ สี่พัน กิโลเมตรนะครับลูกค้าเช็คล่าสุดก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองแหวนรองน้ำมันเบรกกรองอากาศนะครับซึ่งครั้งต่อไปก็จะต้องไปเข้าตามใบนัดนี้ก็คือต้องไปเข้าเช็คระยะที่ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับฉะนั้นครั้งต่อไปไปเข้าอีกทีเดือนกันยายนนะไปเช็คตอนที่ระยะ สามหมื่นเจ็ดพัน โอเคไหม ตั้งแต่ออกรถมานะครับลูกค้าก็เช็คศูนย์ตลอดทุกครั้งไม่เคยขาดเลยโอ้โหดีเยี่ยม สภาพในห้องเครื่องยนต์ก็ดูสมบูรณ์ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นท่ออากาศท่อยางสายไฟข้อต่อต่างๆหรือ color mark จากโรงงานที่เขาเช็ค mark ตอนที่ประกอบรถเสร็จเนี่ยก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับเครื่องยนต์ก็เดินนิ่งเรียบปกติเลยนะครับดูสมบูรณ์มากๆและถ้าคุณสนใจรถคันนี้ผมจะสรุปให้คุณฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ Nissan Almera คันนี้รุ่น หนึ่งจุดศูนย์ V Turbo เป็นรุ่นรองท็อปนะครับมีกล้องรอบคันมีระบบป้องกันการชนทางด้านหน้าแล้วนะครับที่ต้องบอกออปชั่นเพราะว่าถ้ารุ่น low มันจะไม่มีออปชั่นพวกนี้นะครับรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สามหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเมตรแท้ๆเจ้าของเดิมเช็คระยะที่ศูนย์นิสสันโดยตลอดดูแลรถดีมากนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปสปาภายในอบโอโซนพ่นกันสนิมแล้วก็เคลือบแก้วให้นะครับถ้าใครสนใจรถคันนี้เดี๋ยวผมเอาไปเช็คระยะให้คุณก่อนที่จะส่งมอบให้นะครับไปเช็คระยะที่ศูนย์นิสสันให้เลยค่าโอนทะเบียนรถยนต์ฟรีให้ภาษีพรบเนี่ยต่อเป็นปีหกแปดเรียบร้อยแล้วค่าดำเนินการทำสัญญาผมฟรีให้ดำเนินการส่งรถถึงบ้านทั่วไทยผมก็ฟรีให้นอกเหนือจากนั้นยังฟรีประกันภัยชั้นสองบวกให้คุณอีกโอเคปะเครดิตดีฟรีดาวครับผมไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทแล้วก็ผ่อนเดือนละ หกพันเก้าร้อย บาทไหวไหมถ้าไหวทักมาแต่ถ้าจะซื้อสด สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองราคาโคตรถูกเองโคตรถูกเลยรถอายุแค่สองปีเองลองดูนะครับถ้าสนใจรีบทักมาเลยอย่าลังเลครับสวัสดีครับ เขาบอกว่ารถรุ่นนี้แรงสาม สอง หนึ่งไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ขับดีนะ เอ็ม test ให้แล้ว จะเอาก็เอา รถคันนี้ไม่ใช่ไม่มีตำหนินะครับ มี มันก็มีรอยอยู่นะครับ อารมณ์แบบว่ามีอะไรล้มใส่ สังเกตไหมเนี่ยมันเป็นรอยแบบว่าเหมือนมีอะไรล้มโดนอ่ะ เนี่ยเห็นไหม เออ ก็ประมาณนี้แหละ มีบ้างแหละรถใช้งานเนาะ